สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลงทุนหุ้นอเมริกา รายการที่จะพาคุณไปไกลกว่ากราฟหุ้น เพราะเราจะเล่าให้ฟังทุกอย่างที่นักลงทุนควรรู้ ตั้งแต่พื้นฐาน ยันไปถึงอวกาศ เอ๊ะ พูดถึงอวกาศ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะพาไปบุกจักรวาลไปกับหุ้นที่ชื่อว่า ASTS หรือ AST Space Mobile หุ้นนี้ไม่ได้เล่น ๆ นะครับคุณผู้ฟัง เพราะเขาตั้งใจจะเปลี่ยนโลก หรืออย่างน้อยเปลี่ยนวิธีที่โลกใช้โทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ต คุณเคยเบื่อไหมครับ เวลาไปต่างจังหวัดแล้วสัญญาณหาย ไปเขาใหญ่ก็เหมือนอยู่ดาวอังคาร ASTS เขาบอกว่า งั้นเราติดดาวเทียมให้เลยดีไหมล่ะครับ วันนี้เราจะเจาะทุกซอกทุกมุมของ ASTS ทั้งพื้นฐาน รายได้ SWOT โอกาสการเติบโต ปัจจัยกดดัน และสิ่งที่อาจทำให้มันกลายเป็น Apple แห่งยุค 5G 6G อวกาศ พร้อมแล้วใส่หมวกนักบินอวกาศแล้วไปด้วยกันครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรก ASTS คือใคร ทำธุรกิจอะไร ทำไมถึงบอกว่าเขาจะเปลี่ยนโลก AST Space Mobile คือบริษัทที่มีภารกิจสร้างเครือข่ายอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมวงโคจรต่ำให้กับมือถือธรรมดาธรรมดาที่เราถืออยู่นะครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าอยู่กลางเขา กลางทะเล หรือหลงอยู่ในหุบเหวแบบในหนัง คุณยังสามารถส่งข้อความ โทรหาแม่ หรือสั่ง Grab ได้ ต่างจาก Starlink ของ Elon Musk ที่ต้องติดจาน ASTS บอกว่าไม่ต้องครับพี่ ใช้มือถือที่มีอยู่ได้เลย เขาทดลองกับดาวเทียมที่ชื่อว่า Blue Walker 3 ที่มีขนาดใหญ่เท่าสนามบาส และใช้งานได้จริงนะ ไม่ได้มโน สามารถโทร ส่ง SMS และต่อ 4G ได้กับมือถือธรรมดา ลองคิดภาพดูสิครับ ยุคที่มือถือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากฟ้า นี่ไม่ใช่แค่ Tech Company ธรรมดา แต่มันคือ Infrastructure from Space ครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าเทคโนโลยีล้ำมาก แต่ถ้าจะลงทุนเราต้องถามว่าบริษัทหาเงินจากไหน โมเดลของ ASTS ไม่ใช่แบบขายรายเดือนให้กับคนทั่วไปนะครับ เขาเน้นขายให้กับผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือทั่วโลก หรือ MNO เช่น ATT Vodafone Rakuten เป็นต้น แนวคิดก็คือ ถ้าคุณเป็นเครือข่ายมือถือ แล้วอยากขยายสัญญาณไปยังเกาะแก่ง หรือหมู่บ้านกลางหุบเขา คุณไม่ต้องสร้างเสาให้เหนื่อย แค่เช่าเน็ตจากดาวเทียมของ ASTS แล้วขายต่อให้ลูกค้า แค่นี้ก็ได้พื้นที่ครอบคลุมเพิ่มแล้วครับ ตอนนี้ ASTS มีข้อตกลง Letter of Intent และ MOU กับกว่า 40 พาร์ทเนอร์ทั่วโลก ครอบคลุมผู้ใช้งานมากกว่า 2,000 ล้านคน แค่ให้เขาใช้ได้สัก 5%รายได้ก็ปังแล้วจ้า ถึงเวลาของ SWOT ที่ทุกคนรอคอย ก่อนอื่น ขออนุญาตปูพื้นนิดนึงกับเครื่องมือวิเคราะห์ยอดฮิต ที่ผมจะหยิบมาใช้ในวันนี้ นั่นก็คือ SWOT Analysis ครับ SWOT ย่อมาจาก S แทน Strength คือจุดแข็ง W แทน Weakness คือจุดอ่อน O แทน Opportunities คือโอกาส T แทน Threats คืออุปสรรค หรือถ้าจะให้ง่ายกว่านั้น มันคือการจับเข่าคุยกับธุรกิจ ถามว่า จุดแข็งคุณคืออะไร จุดอ่อนอยู่ตรงไหน มีโอกาสจะโตได้ยังไง และมีอะไรที่อาจฆ่าธุรกิจนี้ได้บ้างล่ะครับ เราจะใช้ SWOT เป็นเหมือนแว่นขยายครับ ส่องดูธุรกิจให้เห็นทั้งด้านที่สวยหล่อ และด้านที่ยังเป็นสิวอยู่ ใครที่อยากเก่งเรื่องการวิเคราะห์หุ้น ต้องใช้เครื่องมือนี้ให้คล่องนะครับ เพราะมันช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นว่า หุ้นนี้เหมาะกับเราไหม ควรถือยาวไหม หรือควรอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เพราะการลงทุนที่ดีต้องรู้ว่าเขาแกร่งตรงไหน เปราะตรงไหน และมีโอกาสจะโต หรือโดนฟาดตรงไหนบ้างครับ เริ่มที่จุดแข็งหรือ strength หุ้นนี้มีเทคโนโลยีเฉพาะทางที่ไม่มีคู่แข่งตรงๆ เป็นเจ้าแรกที่มือถือธรรมดาต่อเน็ตกับอวกาศได้ มีพาร์ทเนอร์ระดับโลก หนุนหลังเพียบ และสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีใครเข้าได้ครับ มาต่อที่จุดอ่อนหรือ weakness จุดอ่อนที่สำคัญของบริษัทนี้ก็คือ ยังไม่มีรายได้เลยจ้า แต่พวกเราก็ลงทุนในเทสลาตอนยังไม่มีกำไรเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้บริษัทนี้ยังอยู่ในช่วงที่ต้องใช้เงินเยอะมาก ต้องระวังการ burn cash หรือเผาเงินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเริ่มทำกำไรได้ มีหลายบริษัทที่ไม่แกร่งจริง ก็มักจะล้มหายตายจากไปในช่วงนี้นั่นแหละครับ นวัตกรรมนี้ยังถือเป็นของใหม่ ที่ยังต้องพิสูจน์ว่าโมเดลการทำงานได้จริงในเชิงพาณิชย์แค่ไหน มาที่โอกาสหรือ opportunity นะครับ ปัจจุบันมีโลกเรามีคนมากกว่า 2.5 ล้านคนที่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยรัฐบาลต่างๆ ยังมีความต้องการโครงสร้างพื้นฐานใหม่ในพื้นที่ห่างไกลอีกมากมาย นอกจากนี้เทคโนโลยีของบริษัทยังเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในภาวะฉุกเฉิน ภัยพิบัติ และงานด้านความมั่นคงได้ด้วยครับ สุดท้ายคืออุปสรรคหรือ threats นะครับ มีปัญหาความล่าช้าในการยิงดาวเทียม หรือปัญหาด้านเทคนิค คู่แข่งอย่าง Starlink อาจมาเป็นคู่แข่งที่แย่งส่วนแบ่งการตลาดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้เทคโนโลยีของบริษัท ยังต้องผ่านข้อกำหนดของหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง FCC ก่อนนำมาใช้จริง เหล่านี้อาจเป็นปัญหาที่บริษัทจะต้องเผชิญในอนาคต New S Curve ของ ASTS คือการสร้าง Global Internet Coverage ผ่านมือถือเครื่องเดียว ถ้าพวกเขายิงดาวเทียม Bluebird ได้ในปี 2026 แล้วให้บริการเชิงพาณิชย์ได้จริง เราจะเห็นภาพว่า คนในป่าลึกณแอฟริกา เชื่อมต่อซูมกับคนในเมือง เรือกลางทะเลรับสัญญาณมือถือเหมือนอยู่ในกรุงเทพ หรือแม้แต่พื้นที่สงคราม ก็มีเครือข่ายสื่อสารที่ไม่พึ่งโครงสร้างพื้นฐานเลย นี่คือ New S Curve ระดับเดียวกับ iPhone ตอนเปิดตัวครั้งแรก หรือ Cloud Computing ตอน Amazon เริ่ม AWS ถ้ามันติดตลาดขึ้นมาเมื่อไหร่ การประเมินมูลค่าอาจเปลี่ยนเป็นหลักหมื่นล้านในไม่กี่ปีครับ สรุปง่ายๆครับ ถ้าคุณคือคนที่เชื่อในอนาคตของการสื่อสาร เข้าใจว่าเทคโนโลยีแบบนี้ใช้เวลา ทนความผันผวนได้ และไม่ซีเรียสกับรายได้ระยะสั้น ASTS คือของเล่นที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ แต่ถ้าคุณเน้นปันผลกำไรต่อหุ้น หรืออยากนอนหลับฝันดีทุกคืน ผมว่าไปดูโคคาโคล่าดีกว่านะ น้ำตาลก็หวาน ปันผลก็ดี จบแล้วครับ กับพอดแคสต์ ASTS อินเทอร์เน็ตจากอวกาศ หุ้นที่อาจเป็นดาวรุ่งหรือดาวตก แต่ไม่ว่ายังไง มันก็เป็นตัวอย่างที่ดีของบริษัทที่คิดใหญ่ ฝันใหญ่ และกล้าลงมือทำ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแน่น ๆ ฟังง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องลงทุนหุ้นอเมริกา แชร์ต่อให้เพื่อนที่อยากเป็นเศรษฐีตอนโลกเปลี่ยนด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ